เริ่มมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีลงนามถวายเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาครับ โดยจากแถลงการของสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวรลงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น วันนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา ณ บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังใหม่ครับ นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมในพิธีถวายพระพรชัยมงคลรวมถึงพิธีลงนามถวายพระพรเพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาซึ่งชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอกราบถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาขอพระองค์ทรงหายจากอาการพระประชวรขอพระองค์ทรงมีพระวรกายที่สมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็วครับ